หอมหอมยั่วน้ำลายมาแหมเนอแกงสะแลอาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือลำๆเจ้า นี่เจ้าคั่วหมูมาสักกำเราก็เติมน้ำลงเลยเจ้านี่ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยดูควันกุควันกุ้งเจ้าดู นี่เจ้าใส่สะแลลงมาเลยเจ้า น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่สะแลลงมาเจ้าเดี๋ยวรอสักกำเนาะรอสะแลสุก สวัสดีเจ้าวันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแยกแกงสะแลใส่หมูเจ้า ช่วงนี้เป็นหน้าสะแลเนาะก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกำนอก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเจ้า นี่เจ้าสะแลนี่ สะแลภาษาไทยเปิ้นก็ฮ้องสะแลเองนะเจ้าสะแลก็คือสะแลเนาะนี่อีแม่เปิ้นก็เด็ดลูกโต่งมาเจ้านี่แล้วก็จะเอามาล้างทำความสะอาด อันนี้เอามาพร้อมอย่างมันนี่แม่
ใส่ขี้ยามอย่างติดมัน
อ๋อใส่ขี้เยื่อมอย่างมันจะติดอีนะเจ้านี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างอีเจ้าสะแลเนาะนี่
มันติด ดำๆก็เอาออก
ก็จะออกแบบเม็ดจะแบบเวลาเขาเคี่ยวนี่จะแบบมีมึนๆหน่อยเนาะ
อืม
นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเจ้าสะแลเนาะ นี่เจ้าใส่จะไคร้ลงไปตำก่อนเจ้าเราจะเริ่มตำเครื่องพริกแกงแล้วเนาะ ตามด้วยหอมขาวเจ้าหรือว่ากระเทียมเนาะใส่พริกแห้งป่นลงมาเจ้าหรือใครจะใจพริกแห้งเป็นเม็ดก็ได้เนอ ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วเราก็โขลกพริกแกงให้เข้ากันเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า ใส่พริกที่ตำลงไปในหม้อเลยเจ้าพร้อมกับหมูเนาะ นี่เจ้าแล้วก็จะมีน้ำล้างโครกเนาะตักน้ำล้างโครกใส่ลงไปเลยเจ้าอันนี้เราก็จะมาใส่น้ำมันละเนาะเราก็ใส่น้ำล้างโครกลงไปคั่วหมูแตนเจ้า นี่เสร็จแล้วเราก็เอาตั้งแก๊สเลยเจ้า นี่ตั้งเตาแล้วเราก็จะกลนกลนกลสักกำเนาะ หมอกหมูสุกหมอกมาให้พอดีนี่นะเจ้านี่ นี่เจ้าคั่วหมูมาสักกำเราก็เติมน้ำลงเลยเจ้านี่ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยดูควันกุควันกุ้งเจ้าดู นี่เจ้าใส่สะแลลงมาเลยเจ้า
หม้อเดือดแล้วใส่
หม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ลงมาเลย นี่หมูสุกหม้อเดือดละ เจ๊หม้อเดือดน้ำแกงเดือด <laughs> อีแม่ว่าน้ำหม้อเดือดกับป้ากันมาหม้อเดือด <laughs> น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่สะแลลงมาเจ้าเดี๋ยวรอสักกำเนาะรอสะแลสุก นี่เจ้าใกล้สุกแล้วก็ใส่มะเขือส้มลงมาเจ้า นี่ ถ้ามีมะขามสุกก็ใส่มะขามสุกตัวนะเจ้า อันนี้เฮามีเนาะวันนี้เฮาไม่ได้ใส่ใส่กับมะเขือส้มไปละ เดี๋ยวปิดไว้กำรอทุกอย่างสุกหมดกับปรุงเนาะ นี่เจ้าเราจะเริ่มปรุงแล้วเจ้านี่ เติมชูรสลงไปเจ้า เราก็จะต้องต้มจนกว่าสะแลนี่มันจะเปื่อยเนาะแบบประมาณว่านุ่มๆนี่นะเจ้าก็จะใช้เวลานิดนึงเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะชิมดูก่อนเจ้า สะแลนี่ถ้าต้มบะเปื่อยมันจะแข็งนะเจ้าประมาณว่ามันจะเคี่ยวบะลำเนาะ นี่ นี่ให้อีแม่เป็นชิมพอก่อน อืม เป็นไง
จางเกลือหน่อยใส่น้ำปลา
จางเกลือหน่อย เติมน้ำปลาลงไปเจ้านี่หลังจากเติมน้ำปลาแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมดูแหมหน่อยเจ้า ถ้าให้บ่ใส่น้ำปลาจะใส่รสดีแตนก็ได้เนอวันนี้รสดีเฮาหมดเจ้าเลยไม่ได้ใส่ <laughs> อืม พอละวะนี่เจ้า
ลำแล้ว
ลำแล้ว นี่เจ้าขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีผักป้อมใบหอมซอยเพิ่มความลำมาแหมเนาะ นี่ซอยซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่หม้อนะเจ้าดู แม่ว่าแกงสะแลต้องใส่ผักป้อมนี่เหมาะอีเจ้านี่ ใส่ผักป้อมลงมาเจ้าอันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะ ปรุงรสชาติอย่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักป้อมใบหอมลงมาเจ้ากลนๆให้เข้ากันเหี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะนี่นะดอก นี่เจ้าเรียบร้อยละเราก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้าพร้อมเสิร์ฟละกับข้าววันนี้ค่ำไปน้อยเนาะดอก อื้อหือพอใส่ผักป้อมมาละหอมขนาดเลยเจ้า ดอก นี่ เรียบร้อยแล้วเจ้าแกงสะแลใส่หมูลำๆเนาะนี่หอมสอๆเจ้าบอกกองใส่ผักป้อมใบหอมมาละหอมหอมหยั่วน้ำลายมาแหมเนอแกงสะแลอาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือลำๆเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้านี่ควันกุนๆฮ้อนๆเลย